นิทานเรื่อง ลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหมูอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีแม่หมู กับลูกหมูสามตัว แล้ววันหนึ่ง แม่หมูก็พูดกับลูกหมูว่า อ้าวลูกลูกของแม่ แม่คิดว่าหนูโตแล้ว หนูต้องมีชีวิตใหม่แม่อยากให้หนูไปหาชีวิตใหม่ของหนู ไปตั้งต้นชีวิตใหม่ของหนู เมื่อลูกหมูทั้งสามได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความเศร้าใจและตื่นเต้นบ้างเล็กน้อย หมูก็เลยพูดกับลูกหมูว่า หนูจะทำอะไรหนูต้องตั้งใจทำนะลูก ตั้งใจทำในสิ่งดีๆ แล้วลูกหมูก็เดินทางออกไปข้างนอก เพื่อจะไปมีชีวิตใหม่ของตัวเองเขาก็เดินไป จนในที่สุด เขาก็ได้หาทำเลที่เหมาะสำหรับการสร้างบ้านของเขาแล้ว แล้วซึ่งเจ้าหมูตัวเล็กที่สุด คิดได้แล้วว่าเขาจะเอาอะไรสร้างบ้าน โดยเขาบอกว่า เขาจะใช้ฟางในการสร้างบ้าน เขาก็รีบไปหาอุปกรณ์มาสร้างบ้าน แล้วเขาก็ทำการสร้างบ้านจนเสร็จภายในวันเดียวแล้วเขาก็เรียกพี่หมูของเขามา พี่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 มาดูเลยบ้านของฉันเสร็จแล้ว แล้ว พี่ทั้งสองก็มาดูนะคะ ก็เดินมาดูเจ้าลูกหมู ตัวเล็กๆน้องเล็กของเขา แล้วพี่ลูกหมูตัวโต ก็บอกกับ เจ้าลูกหมูตัวเล็กว่า เออ เจ้าขยันดี แต่เจ้าคิดดีแล้วหรอว่า เจ้าจะเอาฟางมาสร้างบ้าน แล้วมันจะคุ้มภัยจากหมาป่าได้ไหม แต่เจ้าลูกหมูตัวเล็กก็ไม่สนใจคำพูดของพี่ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก มันคุ้มภัยได้ ไม่มีใครทำอะไรฉันได้หรอก ส่วนเจ้าหมูตัวที่สอง เขาก็วางแผนว่าเขาจะสร้างบ้านด้วยการใช้กิ่งไม้ แล้วเขาก็ไปเตรียมวัสดุในการสร้างบ้านของเขา โดยเก็บ กิ่งไม้จากในป่ามาแล้วเขาก็ทำการสร้างบ้าน โดยเขาใช้ระยะเวลาในการสร้างบ้าน สามวัน บ้านของเขาก็เสร็จแล้ว แล้วเขาก็เรียกพี่และน้องของเขามาดู พี่หมูน้องหมูทั้งหลายมาดูมาดูมาดูบ้านฉันเสร็จแล้วมาดู แล้วเจ้าหมูตัวโตและน้องหมูตัวเล็กก็มาดูบ้านของเจ้าหมูตัวกลาง แล้วพี่หมูตัวโตก็พูดกับเจ้าหมูตัวกลางว่า เออเจ้าขยันดีเก่งมากเก่งมากแต่ว่า ฉันคิดว่ามันจะคุ้มภัยได้ไหมเนี่ยจากเจ้าหมาป่าเนี่ย เจ้าลูกหมูตัวกลางก็บอกว่าฉันแน่ใจเลยพี่บ้านของฉันเนี่ยแข็งแรงมากเลยเจ้าหมาป่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อ้าวเจ้าคิดดีแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้น อย่ามาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกันนะเจ้าพี่ลูกหมูตัวโตพูดกับน้องส่วนพี่หมูตัวโตที่สุด ก็ทำการสร้างบ้านของเขาโดยเขาใช้หินและอิฐในการสร้างบ้านแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานทุกวันทุกวัน ส่วนเจ้าลูกหมูสองตัวที่ทำบ้านเสร็จแล้ว ก็ใช้เวลาว่างของเขาในการเล่นสนุกไปวันๆแล้วเขาก็เดินมาดูพี่ลูกหมูตัวโตของเขา โอ้โห พี่หมู เจ้าทำไมเอาบ้านที่มันใหญ่โตแล้วก็มากเรื่องยุ่งวายเยอะแยะขนาดนั้นดูอย่างฉันสิไม่เห็นต้องมากมายเลย พี่หมูตัวโตได้ยินดังนั้นก็ไม่สนใจเขาตั้งใจทำงานทำบ้านของเขาจนใช้เวลาในการสร้างบ้านเสร็จ ใน หนึ่งอาทิตย์บ้านเขาก็เสร็จเรียบร้อย วันหนึ่ง หมาป่าผู้หิวโซเดินโซซัดโซเซด้วยความหิวผ่านมาแล้วเขาก็เห็นบ้านสามหลังแล้วเขาก็ตรงดิ่งไปที่บ้านหลังที่ใช้ฟางสร้าง แล้วเขาก็เคาะประตูเสียงดังส่วนเจ้าลูกหมูตัวเล็กกำลังพักผ่อนอย่างมีความสุขก็ตกกระจาย เจ้าหมาป่าก็พูดขึ้นมาว่า เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้ เจ้าลูกหมูตัวเล็ก ก็ตกใจ เจ้าทำอะไรฉันได้ดอกทำอะไรฉันไม่ได้ แล้วเจ้าหมาป่าก็พูดเสียงดังว่าถ้าเจ้าไม่เปิดประตูให้ข้า ข้าจะขู่คำรามแล้วข้าจะเป่าบ้านของเจ้าให้พังไปเลยแล้วเจ้าหมาป่าก็ทำการขู่แล้วก็เป่าบ้าน ฟางพังไปหมดเจ้าลูกหมูตัวเล็กวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าไปในบ้านเจ้าลูกหมูตัวที่สองที่ใช้ไม้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามาแล้วปิดประตูเดี๋ยวนี้ปิดไปนี้ เจ้าไม่ต้องกลัวน้องพี่เจ้าไม่ต้องกลัวบ้านข้าแข็งแรงหมาป่าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก แล้วเจ้าหมาป่าก็เดินมาถึงบ้านไม้เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้ถ้าเจ้าไม่เปิดข้าจะขู่คำรามแล้วก็จะเป่าบ้านของเจ้าให้พังทันที พี่หมูตัวที่สองบอกว่าเจ้าทำอะไรบ้านฉันไม่ได้หรอกบ้านฉันแข็งแรง แล้วเจ้าหมาป่าก็ขู่คำรามแล้วก็เป่าบ้าน พังไปหมด แล้วเจ้าลูกหมูสองตัวก็วิ่ง วิ่ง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 ไปหาเจ้าลูกหมูตัวโตที่สุดพี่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 ช่วยด้วยช่วยด้วย เข้าไปข้างในบ้านเกิดอะไรแล้วหมาป่าก็เดินมาถึงบ้านที่สร้างด้วย หินและอิฐ เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้เปิดประตู ข้าถ้าเจ้าไม่เปิดประตู ข้าจะคำรามแล้วก็จะเป่าบ้านของเจ้าพี่ลูกหมูปลอบน้องว่า เจ้าไม่ต้องกลัวนะน้องของพี่บ้านของพี่แข็งแรงไม่มีใครทำอะไรอันตรายพี่ได้หรอกแล้วน้องสองตัวก็นั่งนิ่งสั่นตัวสั่นด้วยความกลัวเจ้าหมาป่าเรียกเป็นครั้งที่สองเปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ถ้างั้นข้าจะขู่คำรามแล้วหมาป่าก็ขู่คำรามแล้วก็เป่า บ้านเป่าไปสองรอบแล้ว บ้านก็ไม่พังหมาป่าก็คิดหนักแล้วก็มองไปเห็นที่ปล่องไฟแล้วก็ค่อยๆปีนที่ปล่องไฟเจ้าหมูสามตัวเห็นแล้วว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนปล่องไฟ เจ้าพี่หมูตัวโตก็ไปจุดไฟที่ปล่องไฟแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดเลยเมื่อหมาป่าปีนแล้วก็ ดิ่งลงมาตกลงในหม้อน้ำร้อนๆที่เจ้าหมูตั้งเอาไว้โอ้ยช่วยข้าด้วยในที่สุดเจ้าหมาป่าก็ ตายแล้วเจ้าลูกหมูสามตัวก็รอดชีวิตไป แล้วเขาก็กลับไปบ้านของเขาไปบอกแม่เขาว่า แม่จ๋าแม่จ๋าการอยู่ข้างนอกมันอันตรายมากเลย แล้วแม่ก็บอกลูกว่าเห็นไหมล่ะลูกการที่เราจะใช้ชีวิตข้างนอกเราต้องมีความอดทนแล้วเราก็ต้องมีความตั้งใจ เจ้าหมูสามตัวก็เลยเชื่อฟังแม่แล้วก็อยู่กับแม่อย่างมีความสุข